สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาปั้นท้องพญานาคนะครับเกล็ดท้องพญานาค แบบง่ายๆนะครับ มาชมกันเลยครับ มาปั้นกันเลย จาก มีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ มา ให้อธิบายนะครับ ขั้นตอนการปั้นพญานาคให้นะครับ ก็เลย มาทำคลิปปั้นท้องให้ชม แล้วก็จะอธิบาย รายละเอียดขั้นตอนนะครับ ว่าทำยังไงบ้าง เหมือนเดิมครับพรมน้ำให้ชุ่มแล้วก็ทากาวลาเท็กซ์นะครับ นี่คือ ขั้นตอนปั้นแล้วนะครับ คือ ผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ที่ว่า ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มโครงสร้างนะครับ สงสัยลุงคงไม่ได้ดู ก็เลยจะมาอธิบาย ไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ทากาวลาเท็กซ์แล้วนะครับ ไม่ต้องปั้นหนามากนะครับ ปั้นหนามากมันจะแตก เป็นลายใหญ่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ที่ก่อนจะปั้น เราก็ต้อง วาดรูปนะครับ เอา ลักษณะเอาขนาดนะครับ เราจะเอาขนาดเท่าไหร่ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เท่าไหร่ แล้วก็ความยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วาดเค้าโครงมานะครับ หรือว่าเขียนแบบนั่นแหละครับ แล้วเราก็ทำเหล็กนะครับ ทำเหล็กตามที่เราได้เขียนไว้นะครับ ตามขนาดที่เราเขียนไว้นะครับ เอาให้ใกล้เคียงนะครับ ตัดโค้ง ให้เป็นวงกลม เหมือนลำตัวของพญานาคนะครับ แล้วเราก็ มาเชื่อมนะครับ เชื่อม ยึดนะครับ ให้เป็นโครง กลมๆของตัวพญานาคเลยนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เอาตะแกรงมาหุ้มนะครับ มาหุ้มแล้วก็ ปูนซีเมนต์นะครับ ผสมทรายหยาบ ให้เหนียวๆหน่อยนะครับ ประมาณ ปูน2ส่วน ปูน2ทราย2เนี่ยครับ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ มันจะเหนียวเหนียวหน่อย ถ้าจืดกว่านี้มันจะ ไม่ค่อยเกาะนะครับ หรือว่าเอาปูนเยอะกว่านิดหน่อยได้นะครับ ถ้าปูนน้อยกว่าทรายนี่คือ จะไม่ค่อยเกาะนะครับ การยึดเกาะจะไม่ดี มันจะร่วงนะครับ เวลาเราป้ายปูนอย่างอันนี้นะครับ เนี่ยครับป้ายปูน ปูนจะไม่ค่อยเกาะตะแกรงนะครับ จะร่วงนะครับ แล้วเราก็ ขึ้นแล้วก็มาไล่นะครับ ขึ้นรอบแรกก็ ขึ้นแค่บางๆก่อนนะครับ รอบแรก แล้วเราค่อยมาไล่เก็บรอบสองให้มันสมส่วนนะครับ ให้มันกลมสมส่วนไม่เป็น แอ่งไม่เป็นตะบุกตะป่ำนะครับ ไม่เป็น ให้มันกลมๆนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ แล้วเราค่อยมาโกนหัวโกนหางอีกทีหนึ่งนะครับ ให้พร้อมปั้นให้ใกล้เคียงกับ งานปั้นที่เราจะปั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผม พาปั้น เกล็ดท้องนี้เสร็จนะครับแล้วท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะพา ไล่ตั้งแต่หัวยันหางเลยนะครับ หางปั้นเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่หัว พอดีไปเก็บงานวัดลาดประดุกมานะครับ กับวัดสลักใต้นะครับเพิ่งเสร็จแล้วก็มาลุยงานปั้นพญานาคต่อ แล้วก็จะ เข้าไปปั้นที่สระบุรีนะครับ วัดที่ปั้น ดอกพุตานนะครับ ที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งเสร็จไปช่องเดียวเองครับ ปั้นม่าน โบสถ์นะครับ ที่วัดหลังเขาสระบุรี นะครับ นี้ ปั้นแบบง่ายๆนะครับ ปั้นตามได้ไม่ยากนะครับ ปั้นหนามากนะครับ มันจะแตกนะครับ มันจะหลุด ไม่ต้องปั้นหนามากนะครับ ที่ใช้เกียง หน้าใหญ่ เพราะลายมันใหญ่ช่องมันใหญ่นะครับ เราก็ใช้เกียงหน้าใหญ่ ลายมันจะ เป็นคลื่นน้อยนะครับ มันจะใกล้เคียงกันนะครับ ตรงไหน ไม่เต็มนะครับ เป็น บุบๆแล้วก็เสริมปูนได้นะครับไล่ไปเลยนะครับ เสริมปูน ครับประมาณนี้ ตรงรอยต่อนะครับที่ เราจะปั้น ทับ เราก็ต้อง ลูบน้ำให้มันเปียกๆหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยปั้นเส้นนะครับอย่าลืม ทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับต้อง เอาน้ำลูบ ไว้หน่อยนะครับ เพื่อการยึดเกาะที่ดีนะครับ ร้อนอบอ้าวนะครับเหมือนฝนจะตก แต่ก็ตกทุกวันนะครับร้อน ร้อนอบอ้าวทุกวันนะตกทุกวัน ร้อนมาก วัดศรีเกษนะครับ อำเภอ ปากเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีถ้าใครผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังปั้นอยู่ ใครอยาก เข้ามาดู ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ครับสอบถามได้ ถ้าผ่านมาทางนี้นะครับ แวะมาทักทาย มาดูมาพูดคุยกันได้นะครับ มันใกล้เคียงนะครับมองไอ ตรงไหนที่นูนนะครับที่สูงเราก็ไล่เขี่ยๆให้มันลงนะครับตรงไหนที่ต่ำเราก็เสริมนะครับ ไล่ไป เพื่อความสวยงามนะครับ ทำแล้วต้องทำให้ดีนะครับ เพราะงานมันต้องคงอยู่อีกนานนะครับ แต่เราอะ ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่นะครับทำไว้ให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้เต็มที่ ต้องขอบังเพื่อเล็งหน่อยนะครับ กลางก่อนนะครับ ลบได้นะครับ แก้ได้ ลบได้ นี่นะครับ ปูนที่ผมใช้นะครับ เป็นปูนตำนะครับ ปูนตำสูตรเพชรบุรี บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เผื่อที่มาใหม่นะครับ ที่ ได้สอบถามนะครับ ว่าใช้ปูนอะไรนะครับ เป็นปูนตำสูตรเพชรบุรีนะครับ กรีดนะครับ ใช้แกงเล็กคมๆนะครับกรีดให้มันเป็นชั้นนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ มันสโลปลงไปนะครับ ทาง YouTube นะครับ ผมจะอธิบายนะครับ ขั้นตอน รายละเอียดนะครับ การทำงาน ถ้าเป็นผมจะลงใน TikTok ด้วยนะครับ จะเป็นแบบ คลิปแบบ รวมๆเฉยๆนะครับ ไม่ได้อธิบายรายละเอียดอะไร แค่เห็น ภาพบางส่วนนะครับ ไม่ได้ฟังคำอธิบายหรือว่า แนะนำอะไรนะครับ แล้วก็ YouTube ก็จะเป็นFacebook นะครับ ก็จะเป็นภาพนิ่งเฉยๆครับ แต่ละงานแต่ละงานที่ได้ทำนะครับ ก็จะลงไว้ในทาง YouTube นะครับ แล้วก็ ให้คำแนะนำทาง YouTube Facebook ก็ลงภาพนิ่ง แล้วก็ TikTok ก็ลง ภาพรวมๆนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ หากใครที่สนใจ อยากศึกษาเพื่อเอาไปทำมาหากินต้อง ทาง YouTube เนี่ยครับ รายละเอียดครบนะครับ ทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่เริ่ม ทำ ขณะทำและตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ มีครบ เนี่ยครับแล้วก็ กรีดนะครับ ไม่เนียนไม่สวยลบได้นะครับ ลูบๆแล้วก็กรีดใหม่นะครับเอาเจียงลูบๆ เจียงปาดๆแล้วก็กรีดใหม่ได้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จิ้ม ปูนยังนิ่มอยู่นะครับ ผมจิ้มให้ดู ก่อนนะครับ มันก็จะ ออกบี้ๆหน่อยนะครับ ถ้าปูน มันเริ่มเซ็ตตัวอีกสักพักนึงค่อยจิ้ม มัน จะสวยนะครับ ผมจิ้มให้ดูก่อนเลยนะครับ ปูนเริ่มเซ็ตตัวหน่อยแล้ว เวลาจิ้มมันจะไม่ค่อยย่นไม่ค่อยยู่นะครับหน้าลายมันไม่ย่น เห็นไหมครับมันจะติดนะครับ ติดแล้วก็จะยู่นะครับ ยู่บูบี้หน่อยนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ชมกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ติดครีบ ติดอะไรเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่งานปั้นอีกนิดหน่อยนะครับ เหลือปั้นหัวนะครับ หางปั้นเสร็จแล้วนะครับ ครีบก็เกล็ดติดเสร็จแล้ว เหลือที่คาดนะครับ แล้วก็ ครีบด้านข้างนี้นะครับ เนี่ยครับรายละเอียด ส่วนที่จะปั้นนะครับ ก็จะมี ปั้นท้องนะครับเนี่ยครับ งานปั้นท้องนะครับ มาทางนี้หน่อย นะครับ ประมาณนี้ครับ งานปั้นก็ 90% แล้วนะครับ ให้ชมปั้นหางกันครับ ทางนี้แดดจะส่องนะครับ ที่วัดศรีเขตนะครับ นี่ครับ หางปั้นเสร็จแล้วนะครับ ใส่ครีบหลังแล้วนะครับ ท้อง ลายปั้น ใกล้สุดแล้วนะครับ เหลืออีกนิดหน่อย ฝากชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ